คันนี้คนเจ็บคนท้องคนเฒ่าคนแก่ป่วยได้หมดคนอุบัติเหตุ
ได้ ได้หมด ได้หมด
ล้มกลางทางได้หมด
ได้หมด
นี่คือนี่คือช่วยชีวิตจริงๆ
ใช่
สั่งมานี่คือคันหนึ่งประมาณเกือบสามล้านรถตู้เปล่าๆก็ล้านห้าแล้วครับอุปกรณ์ข้างในแพงกว่ารถตู้อีก
ครบเบิดเอาเอาไปใส่งาน
รถตู้โรงพยาบาลทุกคันเลขไมล์เกินล้านกิโล
เลขไมล์เกินล้านกิโลหมายถึงที่เคยขับมาเกินล้านกิโล
ล้านกิโล ครับ เป็นล้านเจ็ดแปดแสนเป็นล้าน
ก็แสดงว่าขับทั่วเลย
โอ้ขับมากวันละหลายเที่ยว
ปีปีนึงช่วยเป็นพันชีวิต
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก ทำไมอยากช่วยชาวบ้านด้วยการมอบรถตู้ครับหลวงพ่อ
เออ แม้มีน้อยมีมากเราได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ถือว่าเราได้มีความสามัคคีให้มีความรักกันนั่นแหละเอออย่างน้อยๆเราก็ได้ช่วยคนนั่นแหละที่เขาลำบากเพราะหลวงพ่อก็เคยยกตัวอย่างว่าการลำบากนี่มันยากแท้ๆเลย
ครับ
คนไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนั้นมันไม่ค่อยรู้หรอก
ครับ
แต่พวกอาตมาเนี่ยมันเกิดอยู่ถิ่นธุรกันดารเกิดอยู่บ้านนอกก็เลยเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร
เวลาคนรักเราเจ็บป่วยพ่อแม่เราเจ็บป่วยปู่ย่าตายายเราเจ็บป่วย
ทุกทุกอย่าง
ครับ
อันนี้เหมือนสองอำเภอเนี่ยหลวงพ่อไปเห็นมันรถก็มีอยู่แต่มันก็น้อยมันก็เก่า
เก่าแล้วใช่ไหมครับพ่อ ครับ
ก็เลยว่าเอาไปซะ
ครับนะครับ
เหมือนสารคามนี่หลวงพ่อออกถนนไปนี่ออกจากวัดไปนี่เห็นทุกวันเรียกวิ่งสวนกันอยู่
เมื่อกี้ผมขับอยู่นอกเมืองอะพ่อ
เออ ช่วงนี้ยิ่งเยอะมากเลย
ครับพ่อ
วิ่งสวนออกสวนเข้าอย่างนั้น
ได้ใช้จริงๆ
ใช่
ได้ใช้ช่วยคนจริงๆคันนี้คนเจ็บคนท้องคนเฒ่าคนแก่ป่วยได้หมดคนอุบัติเหตุ
ใช่เห็นทุกวัน ได้ ได้หมด ได้หมด
ล้มกลางทางได้หมด
ได้หมด
นี่คือนี่คือช่วยชีวิตจริงๆ
ใช่
ในเนี้ยนะครับหลวงพ่อไม่ได้ซื้อรถอย่างเดียวนะหลวงพ่อบอกให้เอาอุปกรณ์
มีอุปกรณ์เรียบร้อยทุกอย่างเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องวัดอะไรโอ้หลายอย่าง
ครับเครื่องปั๊มหัวใจ
เครื่องปั๊มหัวใจอีก
ยูกยาที่จำเป็น
ยูกยาอีกที่จำเป็นครบหมดเลย
ต้องมีทั้งหมดนะครับ
ใช่
ผมต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมบุญในการเช่าวัตถุมงคลรุ่นเฮงเฮงเฮงหนึ่งหกแปดที่ผมได้เป็นสะพานบุญในการช่วยหลวงพ่อหาปัจจัยในการสมทบทุนซื้อรถตู้ Ambulance ทั้งสองคันนี้ครับขอให้บุญจากการที่รถตู้พยาบาลคันนี้นะครับเมื่อใดที่ขับรถไปช่วยเหลือคนที่ไหนก็ตามการช่วยชีวิตผลบุญอันยิ่งใหญ่นั้นขอให้ส่งสะท้อนไปถึงพี่น้องทุกคนที่ร่วมกันเช่าวัตถุมงคลทุกท่านรวมถึงพี่น้องทุกคนนะครับที่ร่วมกันอนุโมทนาบุญในทุกๆครั้งในทุกๆคลิปที่ผมได้ทำคลิปถวายงานช่วยหลวงพ่อและขอมอบบุญนี้นะครับให้แก่พี่น้องทุกท่านที่อนุโมทนาบุญส่งมาเป็นกำลังใจในทุกครั้งร่วมกันครับสาธุครับ
แล้วก็ถึงวันที่เรารอคอยครับหลวงพ่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
เออ
วันที่หลวงพ่อจะมอบรถตู้พยาบาลทั้งสองคันตามเจตนาที่หลวงพ่ออยากทำครับ
เออ
วันนี้ท่านผอ.ทั้งสองโรงพยาบาลมารอรับรถตู้แล้วครับพ่อหลวงพ่อครับพาไปชมรถตู้แต่ละคันที่หลวงพ่อมอบให้โรงพยาบาลครับนี่คือรถตู้นะครับที่หลวงพ่อท่านอยากจะมอบให้กับ
นี่ นี่
โรงพยาบาลทั้งสองวัด
เออ
ครับใช่ครับ
อันนี้ของศรีสงครามคันนี้
อันนี้ของอำเภอศรีสงครามใช่ไหมพ่อ
เอออันนี้ล่ะเออถือว่าเป็นคันแรกไม่พอรถใหม่
ครับคันแรกครับ
เออ ถือว่าเป็นขั้นแรกเนาะ
ครับ
รถไม่ครบเบิดเออ
ครบทุกอย่างครับ
ครบทุกอย่างนั่นน่ะเอาไปซอยไทยบ้านแม้สิซอยได้หน่อยก็ยังดีก็เฮาบ่มีอีหยังให้ให้ไทยบ้าน
ซอยซอยได้หลายครับ
เออนั่นล่ะ
ซอยได้เยอะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ท่านผอ.ดูนะครับหลวงพ่อสั่งมาเนี่ยครับคืออุปกรณ์สามารถช่วยชีวิตชาวบ้านได้จริงๆเลยนะครับอุปกรณ์ครบเต็มรถครับนี่ฮะ
อืม ครบเบิด
เป็นรถพยาบาลที่ได้มาตรฐานเลยครับ
เออแอร์ก็เย็นพร้อม
เพราะว่าหลวงพ่ออยากสั่งซื้อรถตู้แล้วก็เอาไปใช้ช่วยคนได้จริงๆครับให้เกิดประโยชน์จริงๆขอบคุณท่านผอ.มากนะครับที่เอาไว้ขับไปช่วยชาวบ้านนะครับในชนบทไปส่งในตัวเมือง
ฝากดูแลไทบ้านเด้อท่านพ่อ
ครับ
เออ
อีกหนึ่งคันครับพ่อครับ
แล้วของอำเภอปะปากเปิดเปิด
อันนี้อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับเปิดท้ายรถให้ท่านผอ.ดูนะครับนี่คือรถตู้อีกคันหนึ่ง
เออ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นแรกบ่รถไม่ท่านพ่อนี่
สวยมากครับอุปกรณ์คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยครับท่านผอ.เชิญครับตรวจได้เลย
เออ
หลวงพ่อท่านอยากทำให้ดีที่สุดครับสั่งมานี่คือคันหนึ่งประมาณเกือบสามล้านรถตู้เปล่าๆก็ล้านห้าแล้วครับอุปกรณ์ข้างในแพงกว่ารถตู้อีกอยากให้เทคโนโลยีนี้เครื่องช่วยหายใจเครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับแล้วหยูกยาหลวงพ่อสั่งให้เต็มเลย
ครบเบิดเอาเอาไปใส่งาน
หลวงพ่อฝากให้ไปช่วยชีวิตชาวบ้านด้วยนะครับสาธุครับ
น้องพ่อว่าได้เป็นหมอเป็นผู้ซอยหมอ
ดีมากเลยครับ หลวงพ่อบอกได้เป็นหมอเป็นผู้ช่วยหมอครับ
เออหลวงพ่อไม่ได้เป็นหมอเป็นผู้ซอยเนาะเออ
หลวงพ่อรักชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็รักหลวงพ่อนะครับท่านผอ.โรงพยาบาลปาปากครับวันนี้มารับรถตู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ผมถามนิดนึงครับรถตู้ Ambulance Emergency เนี่ยจะขับไปช่วยคนในถิ่นทุรกันดารได้ไงบ้างครับ
ก็คิดว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะได้ใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ธุรกันดารในเรื่องของการนำส่งแล้วก็ช่วยเหลือก่อนส่งต่อได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยอะค่ะ
ครับก็คือสมมุติมีคนเฒ่าคนแก่ล้มเจ็บในอำเภอในชนบทที่จังหวัดนครพนม
ค่ะ
บางทีเนี่ยคือการเดินทางมาค่อนข้างลำบากรถตู้คันนี้จะขับไปรับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าโทรมาแจ้ง
หนึ่งหกหกเก้า
ก็คือโรงพยาบาลรถตู้พยาบาลคันนี้ก็จะขับไป
ใช่
ไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ตามจะขับไปช่วยแล้วก็จะมาที่โรงพยาบาลปาปากของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเจ็บไม่หนักก็คือรักษาที่โรงพยาบาลปาปากเลย
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเจ็บหนักมากหรือว่าป่วยหนักมากก็จะรถตู้คันนี้
รับการส่งต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดนครพนมค่ะ
จะส่งจากอำเภอไปที่โรงพยาบาลใหญ่ใช่ไหมครับในตัวเมือง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอให้รถตู้คันนี้นะครับได้ขับไปช่วยเหลือชีวิตคนนะครับในถิ่นทุรกันดารตามวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อนะครับแล้วก็บุญนี้นะครับขอให้ตกถึงพี่น้องทุกคนนะครับในทุกๆครั้งที่ช่วยชีวิตฝากฝากท่านผอ.นะครับไปช่วยชีวิตชาวบ้านแทนหลวงพ่อด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับกับคณะทีมงานจากโรงพยาบาลปาปากทุกท่านนะครับขอให้รถตู้คันนี้นะครับขับไปช่วยเหลือชีวิตคนในทุกๆ ครั้งขอให้บุญกุศลนี้ตกถึงนะครับพี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านทุกคนและก็พี่น้องนะครับของโรงพยาบาลปาปากทุกท่านนะครับสาธุครับ สาธุครับ ท่านผอ.โรงพยาบาลศรีสงครามครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ท่านมารับรถตู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ก็คือหลวงพ่อสุริยันท่านอยากจะมอบนะครับรถตู้ทั้งสองคันนี้ให้กับโรงพยาบาลในแต่ละอำเภอในถิ่นทุรกันดารโรงพยาบาลศรีสงครามเป็นหนึ่งในนั้นผมถามหน่อยครับในพื้นที่ของอำเภอเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านที่ยากจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารผมถามก่อนการไปช่วยเหลือชีวิตคนในถิ่นตรงนี้ชาวบ้านเขามีรถกันทุกครอบครัวไหมครับ
ก็บางครอบครัวก็มีบางครอบครัวก็ไม่มีครับคนที่ยากจนก็ไม่มีรถ
ครับ ส่วนใหญ่จะยากจนใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดล้มเจ็บป่วยกันเนี่ยนะครับการเข้าถึงเนี่ยการมาส่งโรงพยาบาลก็ล่าช้าเป็นส่วนใหญ่
ป่าช
ผมถามท่านผอ.นิดนึงการไปช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ยเร็วขึ้นหนึ่งวินาทีสองวินาทีสำคัญไหมครับ
สำคัญมากครับสำคัญมากโดยเฉพาะคนไข้ที่หยุดหายใจเนี่ยถ้าเราช่วยช้าสมองก็จะตายสมองขาดเลือดเขาจะเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงนิทราได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ดังนั้นนะหนึ่งวินาทีถ้าถึงไปเร็วสองวินาที
<coughs> ก็ก็มีประโยชน์ต่อคนไข้มากครับ
ครับมันสามารถรักษาชีวิตคนได้
ประโยชน์ต่อคนไข้ ช่วยช่วยชีวิตคนได้
ครับดังนั้นนะรถตู้ที่มีสมรรถนะรถตู้ที่สามารถขับไปได้ทุกที่ก็จำเป็นมาก
เขาถือว่าเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ก็แล้วกันโรงพยาบาลเคลื่อนที่
ๆอ๋อนี่คือโรงพยาบาลเคลื่อนที่
โรงพยาบาลเคลื่อนที่มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบ
มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือชีวิตครบมีหยูกยาครบ
ครบ มีเจ้าหน้าที่ไปด้วยครบเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่
ครับ โห
สามารถช่วยชีวิตคนได้เลย
ดีมากๆเลย
มีเครื่องกระตุ้นหัวใจด้วย
จำเป็นมากไหมครับ
จำเป็นจำเป็นถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือจะหยุดเต้นนี่ก็เครื่องมือตัวนี้สำคัญมาก
ครับ
สำคัญมาก
ท่านผอ.นิดนึงรถตู้คันหนึ่งอ่ะปีปีหนึ่งเนี่ย
บอกว่าเลยรถตู้โรงพยาบาลทุกคันเลขไมล์เกินล้านกิโล
เลขไมล์เกินล้านกิโลหมายถึงที่เคยขับมาเกินล้านกิโล
ล้านกิโล ครับ เป็นล้านเจ็ดแปดแสนเป็นล้าน
ก็แสดงว่าขับทั่วเลย
โว้ขับมากวันละหลายเที่ยว
ปีปีนึงช่วยเป็นพันชีวิต
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากดังนั้นรถตู้คันนี้ก็ขับเป็นล้านกิโลเช่นกันขับจนกว่ารถคันนี้จะไม่ไหวแต่ช่วยเหลือคนได้อีกมากมาย
<laughs> ช่วย อย่างน้อยก็ต้องไม่ต่ำกว่าสิบปีแต่ละคันใช้เกินสิบปีแน่นอน
ครับ ท่านผอ.ครับมีอะไรอยากจะบอกหลวงพ่อไหมครับ
ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อครับที่ทำบุญกับโรงพยาบาลเพื่อที่จะช่วยชีวิตคนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะผมก็เป็นหมอแต่ว่าก็ไม่มีปัญญาบางอย่างอย่างเช่นอุปกรณ์ต่างๆเราก็ไม่สามารถที่จะหาเงินได้ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งที่หลวงพ่อมอบให้โรงพยาบาลครับ
ครับหลวงพ่อบอกผมว่าหลวงพ่อไม่ได้เป็นหมอหลวงพ่อเป็นพระแต่ว่าหลวงพ่อฝากหมอฝากท่านผอ.ไปช่วยเหลือชีวิตชาวบ้านด้วยนะครับ
ก็ คง คงแบ่งหน้าที่กัน <laughs> ครับ
ครับ ฝากไว้นะครับ
ครับ
ขอให้ทุกๆชีวิตทุกๆครั้งที่รถตู้คันนี้นะครับไปช่วยเหลือชีวิตคนขอให้ผลบุญนั้นนะครับตกถึงผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับที่ช่วยเหลือมาทุกท่านนะครับบุญนี้เกิดขึ้นจริงเห็นผลจริงนะครับคือความสุขที่เราเกิดจากการให้นะครับที่เราได้ช่วยชีวิตจริงๆอนุโมทนากับพี่น้องทุกคนด้วยสาธุครับ
ครับครับ ครับ สาธุครับสาธุครับ
สาธุครับ ขอบคุณมากครับท่านผอ.ครับ จริงๆหลวงพ่อไม่ได้มอบนะครับแค่สองคันนี้จริงๆหลวงพ่อมอบมานะครับหลายต่อหลายคันนะครับมากมายแล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์หลวงพ่อคืออยากจะช่วยโรงพยาบาลให้เต็มกำลังนะครับในอนาคตถ้าทำได้อีกหลวงพ่อจะทำอีกนะครับ
ถ้าทำได้อีกจะช่วยไปเรื่อยๆหันละตามกำลังเพราะช่วงนี้หลวงพ่อก็กำลังสร้างพระใหญ่อยู่
ครับ ครับ
ก็เลยได้ช่วยน้อย
ครับแต่ก็จะช่วยไปเรื่อย
แต่ก็จะช่วยไปเรื่อย
ครับหลวงพ่อครับฝากให้ชาวบ้านเขาช่วงปีใหม่ให้เขามีสติ
เออช่วงนี้คือช่วงเดินทางปีใหม่เออให้เราทำอะไรก็ให้มีสติอยู่ตลอดเด้อพยายามอย่าพากันดื่มสุราเออเดินทางก็ให้ระมัดระวังรถเยอะเออขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆคนขอให้ถึงบ้านเออมาเจอพ่อแม่ลูกหลานทุกๆคนเด้อขอเจริญพร
สาธุครับพ่อครับสาธุครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า